สตาร์ทไม่ติด โถพี่แสง สาทำทั้งวัน กี่คันนะยี่สิบยี่สิบเจ็ดใช่ยี่สิบเจ็ดคัน
ยี่สิบเจ็ดครับผม
หลวมๆหน่อย เดี๋ยวแน่นเกิน
เดี๋ยวแน่นเดี๋ยวแน่น
ยี่สิบเจ็ดคัน สี่คลาสกำลังงาม เดี๋ยวไม่มีที่จะวิ่งกันอีก
อ๋อพี่หนุ่มกลับมาแล้วครับ
มาแล้วสิก็อนุวัฒน์ทศราช
อืม
เค เอฟ ซี เลยอะเอแพทย์ เอแพทย์แต่พี่พี่เอแพทย์เด็กเหนือเด็กเหนือ ต้องบอกว่าโอ้โห วันนี้ขออย่าให้มีสงครามใดๆทั้งสิ้นในเลสครับ
ส่งด่วนนะ
อืมไม่ต้องนะฮะ
เออคุณ <laughs> อยากจะเป็นหัวแถวกันนะ
ไม่ต้องขนาดนั้นนะ
ตอนนี้คุณเป็นหัวแถวแล้วเออ
เป็นห่วงฮะ เรามีอีกหลายสนามฮะใจเย็นๆกันนะ วิ่งกันทั้งปีนะ และหลายคันนี่ก็วิ่งหลายรุ่นด้วย
เจอกันอีกหลายรุ่น
เออ
บายทูบายทูครับผม
เข้าแถวครับเข้าแถวเตรียมปล่อยสตาร์ทครับจัดระเบียบสังคมนิดนึงนะฮะ ก็ rolling start เหมือนเดิมนะครับไฟแดงดับขอให้นับยากกันหน่อยนะฮะ ไม่ใช่ไฟแดงดับพวกซัดกันอีกแล้ว ใจเย็นๆ คุยคุยกันหน่อย โอ้โห เดี๋ยวมาดูด้วยช่างไก่จะปีกหักไหม เอาแล้วครับไป ตามมาครับคุณผู้ชม เปิดคอสเพย์
เอาครับ สัญญาณไฟแดงดับลงเปิดเกมการแข่งขัน ซี เจ็ดเจ็ด Red Machine ครับผมทำการแข่งขันทั้งหมดหกรอบสนามบอยยันยงครับช่วงชิงจังหวะและชูออกมานำห่างหลายก้าวเลยทีเดียวเจ้าเซพยายามแย่งชิงตำแหน่งอยู่ตรงนั้นและเปิดโอ้โห
โอ้โหเปอร์เปอร์คอสเพย์เปอร์คอสเพย์ขึ้นมาตรงกลางแล้วโอ้โห
เปิดมาดีฮะ
เปอร์ตองแปด เปอร์คอสเพย์ฮะเราเห็นเขาแล้วฮะโอ้โหหลายสนามไม่เห็นเลย จากคาสโน อ้าวไล่เรียงกันไปครับสตาร์ทเคลียร์ไหมน่าจะขอให้เคลียร์นะครับขอให้เคลียร์
ไปครับตรงนี้ไม่มีอะไรไปเลี้ยงแถวกันสักครู่
เออวางแผนกันดีๆนะฮะหกรอบสนามด้วยกันนะครับ ไล่กันมาครับตรงนี้กลุ่มนี้เป็น ดักแฮมอยู่ตรงกลางครับเจ้าโป่งอยู่ตรงนี้นัตตี้อยู่ตรงนี้แล้วเจ้าเปอร์ครับอยู่ตรงนี้ครับเปอร์เมื่อวานเนี่ยที่แต่งคอสเพย์นะคุณผู้ชม
ครับ เออ เดี๋ยววันนี้มีอีก
เอาบอยยันยงนี่มาทั้งลำเลยฮะเอากลุ่มนี้เป็นยังไงครับ
โอ้โหดูครับใครเป็นใครบ้างครับผม
อันดับหนึ่งบอยยันยงโอ้โห เสียรูปขึ้นมาที่สองครับแหมเจ้าเอ็มสะบัดไปฮะเสียรูปขึ้นมาที่สองแล้วกลุ่มนี้ครับไล่เรียงกันมาเจ้าต่ออยู่ตรงนี้เบนซ์แลบบิดกลาดแล้วเจ้าเบนซ์เหมือนกันวราวุธ
โอ้ย อ่าช่างไก่ โอ้โหดูตัวโต้ครับ full line มาครับผม แซงเจ้าเซฟมาตรงนี้
อืม เอาแล้วครับคาซุโอะไล่มาครับอันดับหนึ่งครับเราเริ่มเห็นแล้วอ่ะมา
ไปครับอันดับหนึ่งบอยยันยงรอบแรกผ่าน
นะที่สองเป็นอธิชัยที่สามมาเป็นวันเฉลิมเจ้าอ่าไอเขียวนักล่าขึ้นมาเป็นที่สี่โออแล้วเจ้าเซฟห้าครับโอ๊กซิมูหกครับ
พี่นกครับผม
ไล่มาครับนี่ครับเจ้าโอ๊คครับซอมบี้กาลาครับเด็กคนนี้นี่มาจาก simulator นะฮะเล่นเกมจนโอ้โหเข้ามาสู่วงการแข่งขันแล้วก็ขึ้นมาหัวหัวได้เลย
ครับผม
นี่ครับบุญปีชายนครับเจ้าเซฟครับ
และดูครับคาซูโอ
คาซูโอคาซูโอแซงเอฮะคาซูโอแซงขึ้นมาครับ
กับ เอาแล้วผม
นี่ครับนักแข่งชาวญี่ปุ่นครับนี่ครับ ซี เอ็น ลูปครับ ซี เอ็น ลูปอธิชัยชนะคตครับเรื่องหลังคาเบอร์เรอร์สไตล์อ้าว
อ้า ว
หมุนครับเอ็มหมุนครับหมุนในร้อยอาครับเอ็มหมุนเองครับ
โอ้โห
โอ้โหเอ็มหมุนไปครับจังหวะนี้ในร้อยอาครับ แต่ว่ายังเอารถอยู่ครับ อันดับเปลี่ยนครับคุณผู้ชมครับทำให้ไอ้เขียวนักล่านะครับนี่ครับจิรวัฒน์เดลาเหลืองขึ้นมาอันดับสามดูภาพ slow motion ครับ
ดูภาพช้าผม
อ๋อเบรกครับเบรกล้อหลังมันล็อกครับ เบรกแล้วล้อหลังมันล็อกครับ เอาครับมาต่อกันดีกว่าครับคันหน้านี่เครื่อง K นะบาอีท
ครับผมและคันหลังนี่เป็นเอ็น
เอ็น แซด
แซด ใช่ไหม
ดูแลโดยหนึ่งศูนย์เก้าช็อปนะเจ้าตะใช่
โอ้โหกำนันตะ
กำนันตะนะครับ
ชื่อนี้การันตีอยู่แล้วผมกำนันตะ และดูครับเหมือนพี่บอยพี่บอยก็ยังทิ้งไม่ห่างครับผมแต่พี่บอยเน้นบอกไปเรื่อยๆครับ
โอ้โห วิ่งเท่ากันครับคอนหน้าครับเวลาหนึ่งนาทีหนึ่งสามทั้งคู่ครับอันดับหนึ่งกับอันดับสองครับ
ครับผม
ต่างแค่จุดวิเดียวเองครับจุดเสี้ยวเองครับเอาแล้วครับตอนนี้ ศักดาเซอร์วิสครับ บอยยันยงครับ แล้วก็ท่านอธิชัยครับไล่บี้กันอยู่ ไอ้เขียวนักล่ายังอยู่ในเกมครับนี่ครับอันดับเอามีภาพอะไรเกิดขึ้นครับตรงนี้จังหวะนี้เอ้าใครครับ
อ่าเอาดูว่าเกิดอะไรขึ้น ใครครับมองไม่เห็นเลยฮะตรงนี้แบทแมนตรงนี้อ๋อพี่เอ็มครับรถมีปัญหาแน่นอน
เอ็ม รถแล้วล่ะต้องมีอะไรแล้วล่ะ
เบรกล็อกหรือเปล่านะ
ใช่เพราะเหมือนอาการล้อหลังมีปัญหานะ เพราะเป็นสองครั้งแล้วนี่ไอ้เขียวนักล่าครับจากบางจากกรุ๊ปครับรันสต็อปครับล้างรถเงินล้านครับกาลาดโมเทคดูแลครับไปแล้วครับตอนนี้ครับไอ้เขียวนักล่าจะสร้างภาพได้ไหมครับวันนี้
เออแล้วดูตรงนี้เจ้าเซฟปีชายนกับโอ๊กซิมู
เซฟ อันนี้ถูกคู่นะครับอ้าวมาครับคาซุโอะโดนไล่บี้หน้าดูเลยครับเจ้าเอฮะ
โอ้โห ผัดกันไล่ผัดกันตามครับคู่นี้แต่ดูครับพี่นกถึงพี่นกถึงท้ายพี่บอยแล้วครับผมเอ
ขายใหญ่ไหลฮะขายใหญ่ไหลเฮ้ยทำเล่นๆครับขายใหญ่ไหลโดนโอ้โหอธิชัยกดดันหนักมากครับ
อ ดูครับ slipstream ของแท้ครับผมของแท้เซียนรูป
โอ้โหพี่นกเซียรูปครับมาครับมาครับจังหวะนี้เอาเปิดลายในครับ เมื่อวานเนี่ยผมเห็นพี่นกซ้อมนะชอบเอาลายในจังหวะนี้ประจำเลย นะครับเหมือนแบบเป็นลายเก่งเขา
ครับผม
เอาละครับบอยยันยงครับโดนกดดันโดยเซียนรูปครับข้างหน้านี่เขาเรียกว่าเป็นนักขับที่ทำกับข้าวฮะ
อร่อยไหมฮะ
ต้องถามทีมงานเอาแล้วครับห้อยลงครับตอนนี้ห้อยลงครับซีรูปเอาแล้วครับดันออกมาครับบอยยันยงต้องหนีแล้วครับมาแล้วครับกดดันแล้วครับ
<laughs> ดูครับ เอาเลยครับเหลืออีกสามรอบสนามครับพี่นกครับไล่กดดันไปเรื่อยๆครับผมอย่างนี้พี่บอยยันยงเหนื่อยแน่นอนแต่ดูครับพี่นกเปิดลายนอกมาลงร้อยอาปั่นโค้งๆและกำลังจะเข้าสู่ เอส หนึ่ง ครับตรงนี้ เอาครับพี่นกถึงท้ายแล้วถึงท้ายใหญ่ไลแล้ว
เอ้ ยเอ้ย
เห็นแล้วแล้วข้างหน้าครับมีรถช้าหนึ่งนายครับผม
ครับ
เอาแล้วจะมีอุปสรรคขึ้นแล้วครับผมพี่บอยยันยงจะทำอะไรต้องรีบทำแต่เขาเปิดให้ตรงนั้นน่าจะเป็นพี่เอ็มโอ้โหพี่นกแซงครับผม
เนี่ยรถเอ็มเอ็มมีปัญหาโอ้ยพี่นกแซงจังหวะนี้ครับบอยยันยงหนีเรียกการปะทะครับทำให้อธิชัยชนะคตจังหวะนี้ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งครับ แซงขึ้นมาได้ครับอธิชัยชนะคตครับเอาแล้วสิครับโอ้โหซีเอลูปวันนี้ขับดุดีเดียวครับบอยยันยงไม่ยอมครับใช้พลังเครื่องครับใช้พลังเครื่องเบรกตรงนี้
อืม พลังเคครับผมพลังเคเจอกับเอ็น
ลึกใครลึกใครลึกเบรกลึกกว่าหรือไม่เลี้ยวได้ไหมบอยยันยงออกเอาในครับจะช้อนในกันจังหวะนี้ครับแต่อธิชัยบังไว้ได้ครับ
แซด นี่ครับผมร้อยเก้าช็อปครับ ซี เอ็น รูครับผมตอนนี้ข้างหน้าแล้วเจอรถช้าตรงนั้นเหมือนจะเป็นทางด้านของวิสุธรรมหรือเปล่านะครับผม
ไม่ใช่น่าจะเป็นของเอ่อ
เอ่ออาบรรพตบรรพต
บรรพตบรรพตบรรพตเขาใช้รถคันเก่าของพี่พี่โป่ง
พี่โป่ง
เอาแล้วครับแซงดักแฮมมาฮะแซงมาครับน่าจะรถมีปัญหาเครื่องยนต์มีปัญหาละ
อ้าวมาครับผม ไปบีกันต่อครับอันดับหนึ่งอันดับที่สองครับตรงนี้
อ่ายังไปอยู่ครับยังไม่มีอะไรครับโอ้โหภาพจับอยู่ตรงนี้ครับอธิชัยชนะคตครับลงร้อยอาร์นี่มาใส่ทั้งลำเลยครับมีเท่าไหร่ใส่หมดใจเลยฮะ โอ้โยนมาทั้งลำเลยฮะ
อืม ทั้งใจไหมฮะทั้งใจไหมฮะ
ทั้งใจ เอาเฮ้ยมีอันดับเปลี่ยนหรือเปล่าฮะอ๋อยังอยู่ยังอยู่ครับ
เออ อ๋อยังอยู่นี่ไอเขียวนักล่าเจ้าเซฟมาแล้ว
เอาโหเจ้าเซฟมาแล้วครับโอ๊กซิมูตามมาตรงนี้ครับ อันดับไม่เปลี่ยนแปลงครับกลุ่มนี้ อันนี้ไล่กันไปนะครับ น้องๆกลุ่มอื่นเป็นยังไงบ้างไม่รู้
นี่ครับวีโอเปิดให้ครับผม
เอาโห
หนึ่งสามสี่ครับตรงนี้
ฮะ ก็รถช้าเริ่มเริ่มเริ่มช้าเต็มสนามแล้วนะครับเริ่มช้าพี่พี่ขอดูกลุ่มหลังหน่อยนะขอดูกลุ่มหลังนิดนึงฮะ
ครับผม อ้าวรับป้าย final lap ครับ
ลองดูกลุ่มหลังบ้าง เป็นยังไงอ้าวนี่กลุ่มนี้อ่ะมายังอยู่ใครบ้าง
นี่โตโต้อยู่ตรงนี้
โตโต้อยู่ที่สามครับอ่าเจ้าเซฟที่สี่
เจ้าเซฟอยู่ที่สี่
นะครับนี่เจ้าเซฟครับจากวุฒิปีชายนครับ
เดี๋ยวเออ ดูลีลาการขับเจ้าเซฟครับเบรกมา
เซฟนี่เวลาเร็วขึ้นนะครับเรียกว่าหนึ่งหนึ่งสามที่ดูมานะเร็วกว่าเดิมเยอะมาก
เออ
อันนี้เซฟอยู่ในคลาสของ junior นะครับพี่โต้นี่อยู่ในคลาสของแคมเดี่ยว นะครับซึ่งเป็นอันดับหนึ่งของแคมเดี่ยวอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับ
ครับผม
จิรวัฒน์ศิลาเหลืองครับจากบางจากกรุ๊ปล้างรถเงินล้านรันสต็อปนะฮะ เราดิวต้องเชียร์ฮะกาลาดโมเทคดิวบอกโหผมไม่ได้หลับไม่ได้นอนทำประตูให้อ่ะ
<laughs>
เมื่อวานอยู่ดีๆก็ไปโดนชนอ้าวมาดูละผู้นำไปไหนละน่าจะรอบสุดท้ายละ
เออ ผู้นำอาจจะน่าจะใกล้เข้าเส้นแล้วนะผม
เอาอยู่ข้างหน้าเลยแหละเอามาครับ
อ่า
มาแล้วครับ เอาดูว่าอธิชัยชนะคตจะจบหล่อๆไหมครับ
อ๋อ
จะหนึ่งอหรือไม่ฮะ มาดูครับ ซี เอ็น Loop ครับ จะจบหนึ่งอหรือไม่ อุ้ยน่าจะไม่มีปัญหาใดๆครับ เอาละครับ ซี เอ็น Loop หลังคา modern style ครับ อธิชัยชนะคตครับ หนึ่งศูนย์เก้าช็อปครับ กำนันตะเรียบร้อยครับ
อื ม
เอ็นซัดครับมาครับ อันดับหนึ่งครับ overall ครับ ยันยงเป็นที่สองครับ ส่วนอันดับสาม
เอาแล้วดูตรงนี้อุ้ยจิราวัฒน์เข้าก่อนครับผม
สี่เฮ้ยเอ้ยโอ้โห
โอ้โหปลายลิ้นนะ เออลิ้นหน้าเลยอะผมบอกเลย แล้วดูตรงนี้เจ้าต่อผมสองสี่สามหกสิบพิลึกเข้ามาแล้วผม โอ้โหและคาซูโอครับคาซูโอก็เข้ามาเป็นอันดับที่หนึ่งในคลาส C ของเขาเหมือนกัน ทำได้ดีเลยครับผม โอ้โหหน้าเส้นจริงๆเมื่อกี้ เจ้าเซฟกับพี่โตโต้วะ เล่นภาพซะหน่อย นี่พี่แดมบอก เอ็น แซด ของแท้ครับผม นี่ครับหนึ่งศูนย์เก้าครับผม The Winner ที่ชัยชนะโค้ด Best Lap Time อยู่ที่ศูนย์หนึ่งหนึ่งสามครับผม เซียนรูปหนึ่งร้อยเก้าช็อปกำนันตะดูแลให้ครับ มาครับเดี๋ยวรอ Red Result สักครู่มา Red Result ครับอันดับอย่างไม่เป็นทางการนะครับผมหนึ่งศูนย์เก้าอันดับที่หนึ่งอธิชัยชนะคตสองครับหนึ่งหนึ่งศูนย์ยันยงว่องวินิตปากรอันดับสามครับจิราวัฒน์ศิลาเหลืองอันดับสี่เป็นหมายเลขยี่สิบแปดพิสิทธิ์แจมอุทัยและอันดับห้าเป็นเก้าสิบสองชัยยานนท์แสงสว่างครับ เอาแล้วครับผมเดี๋ยวตอนนี้เราไปรับชมไฮไลท์และฟังบทสัมภาษณ์จากพี่ป๊อปกันเลยครับผม
กับพื้นให้ทุกคนลืมระทึก Racing Car Thailand Racing Car Thailand.